ดอกสอยไก่
สอยไก่ได้มาจั่งใดครับนี่
อันมันมันเป็นบริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์พืช
โอ้เพิ่นเอามาเอาให้ปลูกแม่นบ่
จ้าเราเพิ่นก็สิมารับซื้อในเฮาเมล็ดนำเฮา
เพิ่นเพิ่นให้จั่งใดครับ
โลละสี่พันซุมเนี่ย
ปื๊ดพี่น้องครับ โลละสี่พันพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับ ครับนัดอีสานมนุษยศาสตร์ครับพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมยามจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ปื๊ดงามอีหลีพี่น้อง อันนี้ต้นหยังครับแม่นี่
ดอกสอยไก่
สอยไก่ได้มาจั่งใดครับนี่
อัน มันมันเป็นบริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์พืช
โอ้เพิ่นเอามาเอาให้ปลูกแม่นบ่
จ้าเราเพิ่นก็สิมารับซื้อในเฮาเมล็ดนำเฮา
เพิ่นเพิ่นให้จั่งใดครับ
โลละสี่พันซุมเนี่ย
ปื๊ดพี่น้องครับ โลละสี่พันพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับ สุดยอดอีหลีครับ โอ้ เฮ็ดหลายอย่างเนาะสวนสวนเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้าอันนี้ก็ว่าสิปลูกฟักทองเลย
จังหวัดเลยบัดหมู่บ้านหยังครับนี่
บ้านโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์เนาะ
จ้า
โอ้งาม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 พี่น้องครับ ไป พาผมไปเบิ่งสวนพริกเนี่ยครับ เดี๋ยว
พริกพริกเป็นโรคบ่ได้ฉีดยาฝนตกข้างใน
ปลอดสารพิษเล่นบ่ครับ
จ้า
โอ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
้ ต้นต้นต้นใส่ไก่บัดติ
ต้นดอกสอยไก่
ดอกสอยไก่
จ้า
ต้นดอกสอยไก่พี่น้องเอ้ยงามหลายคักครับ
บริษัทนี่เขาสิมาผลิตเมล็ดพันธุ์พืชอย่างเดียวบักเอื้ออีหยังแม่นหมด
พี่น้องกิโลละสี่พันครับ เป็นตาสะออนหลายครับ ป๊าด คืองามแท้บ้านอยู่บ้านผมปลูกบ่งามปานนี้เด้พริกแม่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเที่ย
จ้า
ป๊าดพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเป็นตาสะออนหลาย
มันบ่ได้ฉีดยาฝนตกซุมื้อเนาะ
พันธุ์พันธุ์แนวใดนี่ครับนี่
เขาเอิ้นพริกพริกส้มยาวซะแม่
พริกสมยาวเนาะ
จ้าเฮาซื้อเฮาซื้อเฮาซื้อเบี้ยนำเขาบัดนี้พันธุ์มันก็เลยบ่ดีปานใด
อื
เห็นบ่มันมีหมากสั่น
ม
บัดนี้เฮาก็สิคัดเอาแต่พันธุ์หมากมันยาวๆ
โอ้อันอันอันนี้สิเอาเม็ดขายบ่ครับนี่
ขายหมากซะแม่
ขายหมาก
จ้า
เป็นกิโลละเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องครับมึง
บัดนี้เขาซื้อกิโลละร้อย
ปื๊ดพี่น้องเป็นตาเผ็ดดีคักขนาดครับ
ว่าสิเก็บมื้อนี่ล่ะก็แม่ยายสั่น
โอ้ ครับก็มาเยี่ยมยามแม่ใหญ่เลาล่ะ
จ้า
อันทางพุ่นก็เป็นสวนบักสีดาแม่นบ่ครับ
จ้า
ปื๊ดไปไปพาพี่น้องไปทางพุ่นแม่
<laughs>
ไปเฮามื้อนี้ พาพี่น้องเลาะสวนครับมาจังหวัดเลยพี่น้องมาส่งของมาไกลครับครับ มาเยี่ยมยามพี่น้องนำครับ โอ
เจ้าอยู่อั่น
้
บ้านนั่นบ่
ครับผม
ได้ยินแม่ใหญ่เลาเว้าสู่ฟังอยู่ ตกทุกมื้อเลย
ฝนตกดีคักแม่นบ่ครับ
อันนี้เขาเอิ้นมักสีดาพันธุ์อันพันธุ์หยังสาลีทอง
บัก
อันนี้บ่มีในเลยเด้
สาลี่ทองครับพี่น้องครับ
จ้าเดี๋ยวจะเอาให้ชิม
เบิ่งเด้อพี่น้อง พันธุ์สาลี่ทองครับ
อันนี้ปลอดสารพิษ
ปลอดสารเล่นบ่นี่แม่
จ้าตา
เอาคือ
กระดาษนี่ก็บ่ห่อทางในเด้เพราะว่าถ้าเฮาไว้ทางในมันสิเป็นสารพิษ
โอ้ปื๊ดพี่น้องครับ เบิ่งหน่วยครับคล้ายๆบักสาลี่พี่น้อง พันธุ์สาลี่ครับ
มันสิบ่มีมันไม่ในจากในเลยซั่นนี่
โอ้ อันนี้ให้ซิมมันบ่นี่ครับ
เออ
โอ้
สิให้ฝากอยู่สิฝากอยู่
โอ้ เจ้าของสวนใจดีพี่น้องครับอย่าฝากพร้อมครับ อันนี้ขายโลงไหนนี่แม่ครับ
นี่ซุมนี้โลละยี่สิบอันพ่อค้ามารับกับสวน
โลละยี่สิบเนาะ
จ้า
ป๊าดพี่น้องครับพุ่นน่ะหลายเด้พี่น้องดกคักครับ ใส่สายน้ำหยศพร้อมบ่แม่คือแบบจั่งใด
ใส่อันว่าสิใส่สายอันอิหยังก็คนทอพี่อีเฮาแหม
โอ้ใส่ท่อ พี อี เฮาเนาะ
จ้า
ป๊าดอันนี้ต้นต้นบักลำไยบ่ครับนี่
ลิ้นจี่
โอ้ลิ้นจี่เฮ็ดเฮ็ดจักหม้องครับสวนนี่
สวน
เฉพาะหม้องนี้บ่
นี่หม้องเดียวมันก็เฮ็ดอ้อยเนาะทั้งเทิงเฮ็ดอ้อยสามสิบไร่เฮ็ดทางพุ่นอีก
โอ้ เกษตรพอเพียงโตจริงครับ ปลอดสารอีหลีพี่น้องเอ้ย พันธุ์สาลีครับ บักสีดา
สาลีทอง
ป๊าดถือว่าอุดม
บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีคนปลูกหรอก
อุดมสมบูรณ์เด้แม่
จ้าแม่นอยู่บ้านเฮามันดินดี
แม่นถ้าถ้าบ่ปลอดสารนี่ มันมันมันน้อยอีหลีเดะครับ น้อยที่สิสิเฮ็ดได้นะพี่น้องครับ
แม่น
แล้วเพิ่นก็ขยันนำครับ
เดี๋ยวมันสิบ่คู่กันเอาไปกินเอาไปชิมเบิ่ง
พู้นครับเจ้าของสวนใจดีครับพี่น้อง
รสชาติมันก็
บิดให้บิดให้ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ โอ้ เป็นบุญตาอีหลีพี่น้อง
มันมีอันเกษตร
ได้มาฮอดจังหวัดเลยครับ
เกษตรจังหวัดเขามาตรวจเพิ่นเด้นี่
ครับผม
เขาบ่ให้เราเอากระดาษไว้ข้างในเขาว่ามันเป็นสารเคมี
มาตรวจ อื ม
แต่กี้เห็นก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาไว้ข้างในเนาะ
ครับผมครับ
บัดนี้เขามาตรวจแล้วเขาเลยบอกเราว่าเราเฮ็ดบ่ถูกเราต้องเอาไว้ข้างนอกถ้าเราสิปลอดสารเคมีนะ
อ๋อ แบบแบบนี้คือถูกต้องแม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ พันธุ์สาลี่พี่น้อง คล้ายๆหน่วยบักสาลี่ในบ่มี กรอบ แม่นบ่แม่
จ้ากรอบแต่ว่ารสชาติสิบ่หวานปานใดเนาะตามธรรมดาของที่มันบ่มีในมันก็สิบ่ค่อยหวานนะ
อ๋อ แบบปลอดสารนำเนาะ
จ้า
ก็เลยบ่
เราก็เฮ็ดพริกเกลือกินกับเอา
หวาน โอ้ ถือว่าสุดยอดพี่น้องครับ เกษตรเพิ่นนี่ สะออนแต่บักพริกนี่นะบ่ใส่ปุ๋ยจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
บ่ใส่จักเที่ย
บักพริกบ่ใส่ปุ๋ยจักเที่ยครับ
บ่หันมัน ฝนตกเป็นเดือนเนาะบ่แดดจักเที่ยเนาะ
โอ
โอ้ยว่ามันสิตายเบิด
้ พู้นนะครับ ขนาดบ่ใส่อั่นปุ๋ยจักเที่ยพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งดกอีหลีเดะครับ เบิ่งครับ หน่วยยาวคือจั่งบักพริกก้นซันเลยพี่น้อง แต่ว่าพันธุ์นี้ผมว่าเผ็ดน่าดูครับ
โอ้ ยเผ็ดใส่ตำบักหุ่งสามหมากเนี่ยสุดยอด
เบิ่งบักหุ่งต้นน้อยน้อยพี่น้องครับ บักหุ่งกระดก
ไอ้ดอกไม้แดงๆดอกอิหยังครับ
ดอกสอยไก่
ปล่อยไก่เอามาจากประเทศใดครับ
จ้ะ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นี่ครับบักหุ่งดกหลายเด้อพี่น้อง
เขาอ่อนมันเป็นบริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์พืช
สุดยอดครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดเกษตรบ้านเพิ่น
โอ้สุดยอดงามครับ
บ่าวปอ บ่าวต่อ
โอ้งาม
อยู่ใกล้ๆกันบ่ได้ไปเบิ่งนำเราเที่ยเด้
งามแม่นบ่ครับ
เฮ็ดตัวของเจ้าของอยู่นี่แหละ
สะออนเลยครับ บกพริกโอ้สุดยอด
ไปพี่น้องเราไปเลาะไอ้ต้นไอ้อิหยังเกาะแม่
อิหยังบักแข้ง
หงอนไก่
ต้นไอ้
โอ้สวยไก่
สอยไก่
สอยไก่แม่นบ่ครับ
เอาเอาเถอะเอา
ไปไปเลาะใกล้ใกล้พี่น้องไปเบิ่งความงามครับ โลละสี่พันเป็นตาสะออนหลายครับ
เอาจักหน่อยหนาวคักก็สิตายเด้อบัดนี้
ไปพี่น้องไปเบิ่งต้นทุเรียนครับ
นี่มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
อ๋อเนี่ย เป็นเป็นเป็น
เอาปลูกไปปลูกมามันที่แหลกงามอยู่
เป็นยอดใหม่ลงไปเนาะครับ
จ้ะ ฝนตกคักหลาย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นดอก ป๊าด พี่น้อง ไปเบิ่งต้นอันนั้นครับ ดอกไม้มาจากประเทศญี่ปุ่นครับ โลละสี่พันครับ ตาสะออนหลายครับ
เอาเจ้าของเขาว่า
ครับ
โอ้ ดูแลบ่ยาก
สูบน้ำแล้วก็ใส่ตอนฉีดยาบำรุง
พี่น้องเอ้ย ครับ
ยาฆ่าแมลงนี่บ่เน้นเพราะว่าผึ้งมันสิบ่มาตอมแล้วในมันสิบ่บ่ดก
ต้น ต้นไส้ไก่
สอยไก่
นั่นล่ะต้นสอยไก่เนาะ
อืม
มันเป็นไม้ประดับ กิโลละหมื่นก็มีในมัน
ปื๊ด พี่น้องเป็นตาสะออนคักครับ
มันสมองเฮ็ดปีนั้นเลยผู้ละยี่สิบโลเนาะกิโลละ
ครับพี่น้อง
ป๊า
หมื่น
ด
พามาเบิ่ง ต้นสอยไก่ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
ดอกสอยไก่ครับ อันนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
งามอีหลีพี่น้อง แบบสีแดงแป๊ดอีหลีครับ พู้นนะครับ สองแปลงครับ กิโลละสี่พันพี่น้อง ฟังเอาครับ ฟังบ่ผิดครับ ประเทศญี่ปุ่นให้เอามาปลูกครับ เพิ่นเก็บครับ เก็บขาย กิโลละสี่พัน โอ้
โอ้
มหาศาลพี่น้องเอ้ย
กิโลละหมื่น
บ่อันนี้สี่พันซุหมื่นก็มีต่างหาก
อ๋อ
งามขนาดพี่น้อง กิโลละสี่พันครับ พู้นครับเพิ่นปลูก
เบิ่งมันเป็นหงอนเห็นบ่
สองแปลงครับพี่น้อง
เป็นหงอนใหญ่ๆอันคือหงอนไก่ไหม ซุมนั้นก็มีเด้ เขาเจ้าปลูกอยู่พูนในดง
โอ้ สุดยอดอีหลีครับ
เอาไปปลูกแถวบ้านเราได้บ่เนี่ย
บ่ บ่น่าสิได้นะครับพี่น้อง
บ่งาม ได้อยู่แต่บ่งาม
บ่งาม
บ่งามครับ เมล็ดพันธุ์อาจสิ
ปลูกอยู่อยู่เลยนะครับ
ขอนขอนแก่นเขาก็ปลูกอยู่แต่บ่งามบ่งามคือบ้านเรา
บ่งามเนาะ
ครับ
เพราะว่าบ้านเรามันเป็นดินเหนียวเนาะ
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง
พายางเบิ่งครับ
บักสีดาเพิ่นก็ปลอดสารครับ โอ้ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปนี้จากแล้วครับ สวัสดีครับ